Lisa, you look beautiful.
And Lisa right in front.
Lisa, in the middle, in the middle. Lisa.
อัปเดตข่าวลิซ่ารอบเช้ากันค่ะลิลลี่ในที่สุดนะคะ ก็ประกาศออกมาสักทีค่ะ Blackpink จะคัมแบ็กวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภากับมินิอัลบั้มใหม่นะคะ ขนาดอัลบั้มเต็มยังไม่ถึง สิบ เพลงเลยค่ะ คาดว่ามินิอัลบั้มคงมีไม่ถึง ห้า เพลง รวมยายจำเข้าไปด้วยนะคะ แฟนคลับสาบกันยกใหญ่เลยค่ะ ว่าอย่าหาทำจัมรีมิกออกมานะ เป็นไงคะทุกคนว้าวไหมคะ ตื่นเต้นกันเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า ที่สำคัญเลยนะคะ ดันไปคัมแบ็กใกล้งานใหญ่งานเดี่ยวของลิซ่าด้วย ที่ได้เข้าชิงรางวัลใหญ่อย่าง แซก Actor Award นะคะ ครั้งแรกจากซีรีส์บัวขาวค่ะ งานจะจัดเช้าวันจันทร์ที่ สอง มีนาคมนะคะ ถ้า Blackpink มี stage comeback เดินสายโปรโมท ลิซ่าก็คงไม่ได้เข้าร่วมงานนี้ค่ะ แค่คิดก็เศร้าแล้วนะคะ ถ้าต้องไปงานอินกิแทนงานประกาศรางวัลระดับโลก แต่ก็ยังมีหวังมั้งคะลิลลี่ เพราะงานใหญ่อย่างนี้อยู่ที่ลิซ่าแล้วล่ะค่ะ ว่าจะ plan ยังไงนะคะ ส่งกำลังใจให้น้องกันด้วยค่ะลิลลี่ต่อมากันที่ข่าวดีกันบ้างนะคะ Netflix Korea Content ปี สองพันยี่สิบหก ได้ประกาศออกมาแล้วค่ะ ว่าภาพยนตร์ Extraction TYGO จะประกาศคอนเทนต์ใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะ รวมถึงปล่อยภาพ First Look และเผยไตรมาสของการเปิดตัวอย่างหนังอย่างเป็นทางการออกมาด้วยค่ะ ซึ่งภาพ First Look มันจะเป็นการปล่อยภาพ หนึ่งถึงสอง ภาพให้ดูนะคะ และมีคำบรรยายของหนังค่ะ เท่าที่ไปหาข้อมูลมานะคะ มันเป็นไปตามรูปนี้เลยค่ะ ไม่ใช่โปสเตอร์หนังนะคะ ตื่นเต้นแล้วว่าอยากเห็นรูปแล้วค่ะ และข่าวดีต่อมานะคะ พรุ่งนี้ Blackpink จะขึ้นแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ ประมาณช่วงเย็นค่ะ มาส่งกำลังใจให้ลิซ่ากันด้วยนะคะ แล้วมาหวีดลุคในช่วงโซโล่กันค่ะ ว่าน้องจะเสิร์ฟลุคไหนจะจึ้งขนาดไหนนะคะ และใช้เพลงอะไรในการ performance ด้วยนะคะ อาจจะเปลี่ยนเพลงใหม่หรือเปล่า Dream จะมาไหมต้องมาลุ้นกันค่ะ ต่อมาข่าวเก่าเมื่อวานนี้กันค่ะ อาโปนะคะ ได้มาแชร์รูปโปสเตอร์ทททของลิซ่าด้วยค่ะ หรือว่าจะร่วมงานกันน่าจะมีความเป็นไปได้แล้วแหละ รอไม่ไหวแล้วนะคะ รีบเฉลยด่วนค่ะ ส่วนนักแสดงคนสวยอีกคนนะคะ อย่างโกยุนจองได้อัพภาพล่าสุดบน ไอ จี นะคะ แล้วก็ใช้แผ่นเสียง Moonlit Floor ของลิซ่าด้วยค่ะ เพลงคนสวยค่ะกับพี่สาวคนสวยเข้ากันมากๆเลยนะคะ ลิซ่าคงยิ้มแก้มปริแล้วอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับเช้านี้นะคะ หนุ่นก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมไป stream เพลงให้กับลิซ่ากันด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์อีกเช่นเคยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Us to magical faraway lands like Pittsburgh.
Okay, that might not be a magical land, but go Steelers! We're <laughs> so here are tonight's
And we're about forty-five seconds back. Please start taking your seats. Thank you.